เอาพี่น้องตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่เส้นสีลมเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เส้นสีลมครับผมเอาก็นี่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแนวมาลิ่นเทศกาลสงกรานต์อยู่ที่เขตสีลมนั่นเองพี่น้องเอ้ยอยู่ที่เขตสีลมมาเบิ่งว่าเขาเจ้าเล่นสงกรานต์กันหรือยังพี่น้องและก็เป็นครั้งแรกของบ่าวแนวพี่น้องที่จะได้เล่นสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นครั้งแรกของบ่าวแนวพี่น้องรู้สึกว่าดีอกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยที่ได้มาเล่นเทศกาลสงกรานต์บ้านเพิ่นพี่น้องปกติบ่าวแนวบ่เคยได้เล่นพี่น้องปีนี้เป็นปีแรกที่บ่าวแนวจะมาเล่นเทศกาลสงกรานต์พี่น้องบ่าวแนวตอนนี้กำลังขึ้นจาก อุโมงค์รถไฟเนาะ อุโมงค์รถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแนวอยู่เส้นถนนสีลมนั่นเองพี่น้องเอ้ยว่าคนเขาเจ้าเล่นกันหลายบ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยคนตอนนี้นะ หลายคักกะลีพี่น้องคนตอนนี้โอ้โห หลังจากบ่าวแนวขึ้นมาก็ประมาณนี้แล้วพี่น้อง อ๋อ อันนี้บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้ออยู่เส้นถนนสีลมพี่น้องกะเพิ่นก็เริ่มเล่นกันแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเล่นกันแล้วบ่ว่าจะเป็นโค้งโค้งของขายกับมีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเด้อพี่น้องโอ้โหพี่น้องเอ้ยสุดยอดอะไรพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเป็นเส้นถนนสีลมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปขึ้นสะพานขนาดเดี๋ยวย่างไปถ่ายเออไป เจอกันเดี๋ยวเขาย่างลงไปนี่เด้อ โอเคครับผมพี่น้องนี่ครับมันสุดยอดอะไรพี่น้องเลยเป็นบรรยากาศที่ว่าสุดยอดมื้อนี้บ่าวแนวพาพี่พาน้องมาเบิ่งเทศกาลสงกรานต์บ้านเพิ่นพี่น้องอยู่ที่เส้นถนนสีลมพี่น้องตอนนี้เป็นมื้อวันที่สิบสองพี่น้องเพิ่นเริ่มเล่นกันเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มเล่นกันพี่น้องอันนี้อยู่ข้างล่างพี่น้องเป็นอยู่ข้างล่างครับผม ตอนนี้เพิ่นเริ่มเล่นกันแล้วพี่น้องโอ้ยบรรยากาศนะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากมาก็มาพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะสิบสองเพิ่นก็ได้เริ่มแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันว่า อันนี้พี่น้องก็ยังบ่ทันว่า ไอ้ ก็ยังบ่ทันว่าเล่นกันแบบ
เอาอะไรดีจ้า
เอาจริงเอาจังเนาะพี่น้องเนาะ
ยี่สิบจ้า เอาแว่นน้ำบอ
ยังครับ
เอาอะไรดีคะเลือกเลยจ้า แบบเลยจ้า
นี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้โหบรรยากาศอยู่ข้างล่างครับผมตอนนี้นะตอนนี้กำลังเริ่มกันครับผมน่าจะเป็นช่วงเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะที่เขาเจ้าเล่นกันโอ้โหมันเป็นสิ่งที่ว่าสุดยอดหลายพี่น้องเอ้ยบ่าวแนวก็เป็นครั้งแรกของของบ่าวแนวพี่น้องที่ว่า เป็นครั้งแรกของบ่าวแนวที่ว่าได้มาเล่นเนาะพี่น้องเทศกาลสงกรานต์บ้านเพิ่นจังซี่ โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดหลายครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคนถามว่าหลายบอกอะยังยังบ่หลายปานใดพี่น้องโอ้โห สุดยอดหลายพี่น้องเป็นปีแรกเลยพี่น้องเด้อ เป็นปีแรกครับที่ว่าบ่าวแนวได้มาเล่นเป็นปีแรกพี่น้องโอ้โห สุดยอดอะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเจอกันอีกทีพอแหละพี่น้องประมาณสัก อันนี้เป็นมื้อแรกแหละเป็นปีแรกพี่น้องก็ยังบ่ทันขันว่ะ ใส่กันแบบเอาจริงเอาจังพี่น้องเอ้ยกะแต่ก็เริ่ม เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ อันนี้มันสุดยอดเลยลีพี่น้องเอ้ยสุดยอดคักครับผมดีใจหลายพี่น้องที่ว่าได้มาลิ่นนะนี่เทศกาลสงกรานต์บ้านเพื่อนบ่าวแนว ดีใจหลายแหละเป็นครั้งแรกของบ่าวแนวพี่น้องเอ้ยโอ้โหบรรยากาศตอนนี้นะอันนี้เป็นแค่เริ่มพี่น้องเริ่มคนก็ยังบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องอาจบ่าวแนวเชื่อว่าอาจจะมีหลายกว่านี้หรือก็อาจจะ หลายกว่านี้แน่นอนพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้เริ่ม เป็นวันที่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่ง น่าจะเพิ่งเริ่ม
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
น่าจะเพิ่งเริ่มพี่น้องเอ้ยเย็นๆเลี้ยวมาเบิ่งกันพี่น้องติดตาม อี พี นี้ไว้เด้อพี่น้องเอ้ยติดตามไว้เป็น อี พี ที่สองพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้บ่าวแนวมาประมาณช่วงสิบสองโมงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกะ ยังบ่ปานใดพี่น้องเอ้ยคนก็ยังมากัน ยังบ่ปานใดพี่น้องบ่าวแนวเชื่อว่าอาจจะคึกคืนก็แน่นอนแหละ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่าวแนวดีใจหลายพี่น้องพอเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยโอ้โห พี่น้องเอ้ยอันนี้มันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม อ่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศสิครับผม โอ้เขาจะกระเล่นกันอะไรพี่น้องกับพ่อมีน้องพี่น้องเนาะตอนนี้นะ เออ เป็นบรรยากาศที่แบบ สุดยอดหลายครับผมเนี่ย เอากันแล้วครับผมพี่น้อง เออพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังบ่ได้เตรียมยังมาหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาให้เมืองเขาข้าวก่อนนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับผมเป็นบรรยากาศอยู่ที่เส้นถนนสีลมนั่นเองพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นเส้นถนนสีลมนะครับเด้อโอ้โห ใส่กันแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปเบิ้ง อีกมุมหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ตอนนี้งานเพิ่งกำลังเริ่มเนาะพี่น้องปืนเฉียดฉีดน้ำก็มีเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับเพิ่งก็ตั้งหุดหุดไว้ลิ่นเทศกาลสงกรานต์เนาะพี่น้องก็มีหุดมีเป็นจุดๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ข้าวของมื้อนี้บ่าวแนวขออนุญาตมาอัปเดตให้พี่น้องเอาเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องโอ้โห โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เริ่มกันแบบ เอาเรื่องเอาเรื่องพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบเอาเอาเลย พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวแนวพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเด้อพี่น้องเราเราจะได้เห็นมุมสูงกันว่า จะเป็นแบบไหนพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศ อันนี้สุดสายแล้วนะครับผม น่าจะเป็นสุดสาย น่าจะสุดสายนะครับผม ข้างล่างนะเขาจะเล่นกันน่าจะสุดสายพี่น้องเลย สุดสายอย่างแน่นอน ตอนนี้บ่าวแนวขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเป็นหลังจากที่บ่าวแนวอยู่ข้างล่างแต่ว่า เห็นก็เจ้าเล่นกันแบบหนักๆเลยเมื่อนี้มาแนวมาให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างบนนี่ครับผมพี่น้องเป็นจังไดครับผม นี่ครับผมพี่น้อง อันนี้คือการเริ่มแล้วครับผม ผู้ใดอยากเบิ่งก่อนเริ่มเนาะพี่น้องก็สามารถไปเบิ่งอยู่คลิปบ่าวแนวได้เลยบ่าวแนวได้เห็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งไปที่เรียบร้อยว่า อี พี นั่นบ่าวแนว มาตรวจสอบว่าถนนหนทางเพื่อนพระจิริสงกรานต์เป็นจังไดลองไปเบิ่งกันพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่าวแนวจะ พามา เบิ่ง มือเพิ่นลิ่นกันพี่น้องเป็นมือแรกแล้วพี่น้องเป็นมือแรกแล้วกับมือเพิ่นกำลังเริ่มตอนนี้พี่น้องกำลังเริ่มแล้วก็เป็นมือแรกของเพิ่นเนาะเพียงเด้อ เมื่อแนวรู้สึกแบบเออประทับใจหลายพี่น้องเลย อ่าพี่น้องนี่ ไอ้น่าจะสุดสายพี่น้องสุดสายไปเลยครับผม สุดไปพุ่นเลยพี่น้องสุดสุด สุดสุดสายเลยครับผม พี่น้อง น่าจะสุดสายเลยนะครับเนาะ น่าจะสุดสายเลยบ่าวแนวเบิ่งนะ เป็นสิ่งที่แบบเออ สุดยอดเลยเพราะงั้นบ่าวแนวลงไปบ่าวแนวดีใจหลายพี่น้องเพราะว่าเป็นครั้งแรกของบ่าวแนวที่ได้มาเทศกาลสงกรานต์อยู่ที่ถนนสีลมหรือว่าอยู่ที่ประเทศไทยเองพังประเทศไทยนั่นเองพี่น้องรู้สึกดีใจหลายพี่น้องปีนี้บ่าวแนวจะพาพี่พาน้องเขาลุยเต็มที่แน่นอนพี่น้องผูกข้างล่างแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อเริ่มเป็นมื้อแรกที่เพิ่นกำลังเริ่มเนาะพี่น้องเนาะกาจะยังบอกผู้คนกาจะยังมาบ่ทันหลายพี่น้องผู้คนกาจะยังบ่ทันมาหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ตกเย็นๆตกยังมาแรงโมเดลเสื้อพี่น้องคนอาจจะเต็มเลยแถวนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันอีกทีหนึ่งพี่น้องลองไปติดตาม อี พี วันนี้ไว้เดี๋ยวพี่น้องเนาะไปติดตามไว้วันนี้จะเห็นเป็น อี พี อี พี ลงให้พี่น้องเขาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นบรรยากาศเลยครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศโอ้โหพี่น้องเลย เนี่ยสุดเลยครับผม ก็คือสุดสายเลยครับพี่น้อง จะสุดเส้นนี่ แล้วก็เส้นนี่ อันนี้สุดเลยครับผมแล้วก็ข้างหลังมันจะมีถนนสองฝั่งเนาะพี่น้องเนาะจะมีสองฝั่งทางเนาะพี่น้องเด้ออีกฝั่งทางนึงก็คือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะสุดเลยอันนี้คือเส้นถนนสีลมพี่น้องเป็นปีแรกแหละเป็นปีที่บ่าวแนวจะมาเล่นปีแรกเลยพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าดีใจหลายพี่น้องโอ้โห มาแล้วขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องนะข่าวว่าแนวว่าผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยมันเป็นความดีใจแหละบ่าวแนวอยากจะนำเสนอ สิ่งที่บ่าวแนวได้เห็นให้ครับหลายๆคนได้เห็นพี่น้องบ่าวแนวอาจจะเสียงดังไปจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆเขาก็แล้วกันพี่น้องพอมันเป็นความตื่นเต้นและเป็นความรู้สึกในใจบ่าวแนวตอนนี้เลยพี่น้องตอนนี้สดๆเลยพี่น้องเลย กาประมาณนี้เลยครับผมโอ้โหพี่น้องเลย เจอกันที่พี่ที่สองพี่น้องเจอกันแน่นอนพี่น้องเลยเจอกันที่พี่ที่สามดิพี่น้องปีที่สองบ่าวแนวได้ลงไปแล้วอยู่ที่สนามหลวงพี่น้องแต่ว่าตอนนี้บ่าวแนวมาอยู่เส้นถนนสีลมและเส้นนี้เพิ่นจะหลิ่นกันนักหนาพี่น้องจากที่บ่าวแนวได้สอบถามหลายๆคนสอบถามหมู่คู่หลายๆคนก็เจ้าจะหลิ่นกันไปฮอดมือวันที่สิบห้าสิบหกคนแล้วน้องบ่าวแนวกับโบเน่ใจกันอาจจะประมาณนั้นแหละพี่น้องเฮ้ยแต่ที่แน่ๆมือนี่ เขาเจ้าได้เริ่มกันเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมือนี่ได้เริ่มกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ได้เริ่มเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาถามความในใจบ่าวกว้างเนาะว่าเพิ่นเป็นจังไดรู้สึกจังไดเพื่อเห็นบรรยากาศแบบนี้เอาบ่าวกว้าง บ่าวกว้างเจ้ารู้สึกจังได ที่ไปมายืนอยู่พี่ ที่ไปมายืนฝั่งนี้มา ฮะ
ได้
ไอความรู้สึกเจ้าตอนนี้เป็นจังไดบอกว่า
นะ
ฮะ
ตื่นเต้นตัว
เล่าให้พี่น้องเขาฟังเนี่ยว่า
นะ
ครั้งแรกของเจ้าที่ได้มาเล่นอยู่เถียงถนนสีลมแบบนี้รู้สึกแบบใด มันใหญ่พี่น้องเขาฟังนี่บอกว่าความรู้สึกของเจ้าตอนนี้
จัดใหญ่ลิใหญ่
อ๋อ
อลังการแฮงเนี่ย
จะใหญ่กับร่างการเนาะแต่มื้อนี้น่าจะเป็นมื้อแรก
เออ น่าสิมื้อแรกน่าสิบ่หลาย
มื้อแรกที่เพิ่นเล่นกันเนาะบอกพวกเนาะ
แม่นน่าสิบ่หลายมื้อนี้
เนี่ยเพราะว่า โบเน่ได้บอกพวกเย็นๆน่าจะลายเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้เลยพี่น้องเลย
อืม คือตอนเที่ยงเนาะ
เออ
เวลาตอนเที่ยงบางคนก็ยังว่าออกมาบ่ได้บ่
อ๋อพี่น้องเลย บ่แนวกะ
เริ่มขายเริ่มตั้งห้านเริ่มตั้งทางน้ำกันแล้ว
แม่นแม่นแม่น บ่แนวว่าเสียงดังไปก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่แนว ตื้นตันใจแห้งเลยพี่น้องเอ้ยมันเป็นครั้งแรกของบ่าวแนวที่ว่าบ่าวแนวจะได้มาเล่นพี่น้องเอ้ยกับบ่าวกวางเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นครั้งแรกของพวกเราสองคน ของพวกเราสองคนพี่น้องมันเป็นครั้งแรกของเราสองคนเนาะที่จะมาลุยเทศกาลสงกรานต์อยู่ที่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายพี่น้องบ่คิดว่าคนจะเริ่มขยอยกันมาขนาดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องบ่าวแนวว่าหันกับพาพี่พี่น้องเขาลงไปย่างเบิ่งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเจอกัน อี พี ต่อไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแนวมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึงพี่น้องรอติดตามก็ได้เลยพี่น้องเอ้ยบ่าวแนวพาลุยเต็มที่พี่น้องเทศกาลแบบนี้มันเป็นครั้งแรกของบ่าวแนวพี่น้องเจอกัน อี พี ต่อไปพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ่าวแนวก็บอกพ่วงขอลาไปเพียงเท่านี้เจอกัน อี พี ถัดไปพี่น้องอย่าลืมติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับผมสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบายแล้วก็
ดีพี่น้อง บายบายบายดีพี่น้อง
เออ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย